พาทุกคนมาดูต้นไม้ดอกไม้สวยๆค่ะ ชอบต้นไหน รักต้นไหน ก็พอดูเพลินๆนะคะ มีแต่ดอกไม้สวยๆ นี่แคคตัสค่ะ แคคตัส แคคตัสก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ สวยทุกสายพันธุ์ค่ะ ถ้ามาแล้วเลือกไม่ถูก ย่าเพชรก็เลือกไม่ถูกว่าจะเอาต้นไหนดีค่ะ สวยๆทั้งนั้น ตรงนี้หน้าวัวนะคะ ดูค่ะ สีสันสดใสแจ่มมากเลย แจ่มมากเลย โอ้โห เห็นไหมคะ นี่ดอกเดหลีนะ สีขาว นี่ ที่แขวนประดับอย่างนี้ย่าเพชรชอบมาก โปรดปรานมาก รู้ไหมคะว่าเวลาอยู่ข้างในนี้เหมือนอยู่คนละโลกเลย เพราะอากาศเย็นสดชื่น ไม่ได้อบอ้าวเหมือนที่ถนนเลยนะ พอเข้ามาในนี้แล้วจะรู้สึกได้โดยทันทีว่าเย็นค่ะ นี่ต้นนี้ย่าเพชรนำไปปลูกเนี่ยสวยๆ ชอบโกสนค่ะ เพราะว่าสีสันสดใสเลี้ยงก็ง่ายค่ะ ชอบแดดด้วยย่าเพชรชอบชอบ จัดไปหนึ่งต้น <laughs> แต่เดี๋ยวค่อยมาเอาค่ะ สวยๆ พาเพื่อนชมก่อนนะคะ ไปด้วยกันค่ะ อันนี้ต้นวาสนาด่างนะ เห็นไหม ไม่ได้ต้นสูงใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าเขาทำเป็นประดับแบบสั้นๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เย็นสุดละ เย็นเย็นมากๆเลยค่ะ พาเพื่อนๆดูอีก เนี่ย เยอะแยะ พันไม้หลากหลาย ดูพอเพลินๆนะ แต่เพชรก็จำชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ แต่รู้สึกถึงอะไรนะเขาเรียก ความเย็นของไอดินแล้วก็ต้นไม้ค่ะ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รักต้นไหนชอบต้นไหนดูเลยค่ะ นี่ไม้ดอกทั้งนั้นค่ะ ไม้ดอกทั้งนั้น สีม่วง สีม่วงเข้มม่วงอ่อน สีขาว โอ้ เพลินไหมคะย่าเพชรพาชม ตรงนี้ก็ชอบนะคะ เนี่ยเป็นดอกไม้ดอกไม้เมืองนอกอ่ะ อันเนี้ยค่ะ จัดเป็นพุ่มๆแบบนี้สวยค่ะ สวย เวลาเราซื้อไปเราก็ต้องซื้อไปเป็นเยอะๆ เราก็จัดเป็นพุ่มๆนะคะ จะได้สวย น่ามองเพลินมากค่ะย่าเพชรอยู่กับต้นไม้แล้วเพลินมาก แล้วก็ได้ต้นไม้ที่ชอบไป 2-3 ต้นค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆชอบไหม